สวัสดีครับนะครับมา Ep ที่สองนะครับสำหรับ เพลง สายเปสายใจนะครับนอนเสียเถิดน้องนอน มีซอนเล ซอนลา มีซอนเล ซอนลา น้องอย่าอ้อนอย่ากวนโดซอนซอนมีซอน พี่ไม่มีเปยวนมีโดเล มี เล มีโดเล โดเลมี ประมาณนี้นะครับ ตัวก็โตเท่ากัน มีเลมีซอนลา ว่าจอมควันให้กล่อมไปไอ ซอนมีซอนมีเลมีโดเล ต่อไปครับ อย่าโศกอะไรขอเพียงกวนใจเจ้าอย่าได้อาวรณ์ลาทีโดเล มีเลโดทีลาซอนลาที ซอนลา ลาทีโดเล มีเลโดทีลาซอนลาทีซอนลา แล้วก็สาวลามีมีเดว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 มีลาลาซอนซอนลานะครับ ก็จะประมาณนี้ต่อไป พี่จะเอาสายใยใจมาสานไปให้กล่อมขวัญใจเจ้านอนลาลาซอน ลาลาซอนลาโด ลาซอนลาโด เลโดเลมีมีซอนเลมีซอนมีเลมีโดเล เพลงนี้จะเล่นง่ายนะครับ ลาลาซอนโด ลาซอน เนี่ยลาโดคือมันควบครับ ลาซอนลาโด เลโดเลมีมีซอนเลมีซอนมีเลมีโดเล ประมาณนี้นะครับต่อไป สวดมนต์ให้พรคุ้มครองกวนอ่อนให้เจ้านอนฝันดีลาทีโดเล มีเลโดทีลาซอนลาทีเลลา ลาทีโดเลมีเลโดทีลาซอนลาทีเลลามีลาลาซอนซอนลา มีลาซอนซอนลา ลา ลามีเลมีลามีเลโดเลโดลาโดเลโดโดทีลาซอนลา มีลาซอนซอนลามีเลโดทีลาทีลาซอนลาอ่า นี่คือจังหวะตอนจบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ